ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดเคาะประตูกลางดึก แสงจันทราและแสงดารารังเลือนในยามนี้มีเพียงเงาของทรงพุ่มค่าคบที่ขยับไหวไปตามแรงลม บางทีอาจเป็นเพราะเพิ่งเกิดเรื่องกับองค์หญิงทั้งสองเมื่อตอนเที่ยงวันอีกทั้งร่างขององค์หญิงสิบสี่ก็ยังตั้งหลายอยู่วังหลวงเงียบสงัดประหนึ่งว่าจะมีอสูรร้ายโผล่ออกมาได้ทุกเมื่อผู้คนหวาดหวั่นพรั่นพรึง ที่ตำหนักชุนหว่าแสงไฟถูกจุดสว่างโร่หนิงเฟยนั่งอยู่บนแท่นยิ่งสมองขบคิดเรื่องเมื่อกลางวันอารมณ์เดือดก็ยิ่งปะทุหนัก นี่มันหายนะไร้สัญญาณเตือนชัดๆเหนียงเหนียงถึงเวลาบรรทมแล้วเพคะ นางในเข้ามาเตือนหนิงเฟยเลิกคิ้วจะให้บรรทมอะไรกันข้าโมโหจะตายอยู่แล้วแล้วจะให้ข้าข่มตาหลับได้อย่างไร หากนางนอนหลับลืมตาตื่นมาก็เป็นวันใหม่หมายความว่านางก็ต้องถูกสอบปากคำอีกช่างน่าอดสูเหลือเกินหนิงเฟยยิ่งคิดยิ่งงุ่นง่านนางฟาดเข้าที่เสาเตียงไปยกไก่ย่างมาให้ข้า ตาของนางในพลันเบิกกว้างเหนียงเหนียง ดึกป่านนี้แล้วยังจะเสวยไก่ย่างอีกหรือหนิงเฟยจ้องไปที่นางในพลางเปล่งเสียงเกรี้ยวกราดทำไมข้าอยากกินไก่ย่างไม่ได้หรือ ก็นอนไม่หลับขอกินอะไรนิดๆหน่อยๆไม่ได้เลยหรือปกตินางเป็นพวกกลัวอ้วน แต่เมื่อมาคิดดูตอนนี้การได้หายใจอยู่ในวังหลวงเพิ่มอีกวันนับเป็นกำไรมากแล้วรอนางผ่านด่านเคราะห์คราวนี้ไปได้เมื่อไหร่นางจะกินทุกอย่างที่อยากกินจะไม่หักห้ามใจอย่างที่ผ่านมาอีกแล้ว นางในถูกเอ็ดเช่นนั้นก็ไม่กล้าเอ่ยให้มากความรีบไปสั่งการในห้องเครื่องเล็กให้ย่างไก่ทันที จิงหมิงฮ่องเต้พักอยู่ที่ตำหนักคุณหนิงบัดนี้กำลังรอฟังข่าวอย่างใจจดใจจ่อ ขันทีในอาภรณ์กระชับรัดรูปเดินรี่เข้ามาพร้อมสีหน้าแปลกพิลึก เป็นอย่างไรบ้างหนิงเฟยเข้านอนไปหรือยังจิงหมิงฮ่องเต้เอ่ยถาม หากต้องเลือกสืบระหว่างหนิงเฟยและเสียนเฟยจิงหมองฮ่องเต้เลือกหนิงเฟยก่อนหนิงเฟยยังแข็งแรงดีให้หนิงเฟยลองก่อนก็แล้วกัน หากเสียนเฟยเจอบททดสอบก่อนทั้งที่นางเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วนางเกิดตกใจจนมีอันเป็นไปใจของเขาคงเป็นทุกข์ไม่น้อย ข้าหลวงก้มศีรษะต่ำกราบทูลฝ่าบาทหนิงเฟยเหนียงเหนียงยังไม่เข้าบรรทมพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้ฟังแล้วโกรธขึ้นปากบ่นพึมพำนี่มันตั้งกี่ยามแล้วยังไม่นอนอีก พึมพำเพียงประโยคเดียวก็หันไปถามขันทีแล้วหนิงเฟยทำอะไร ขันทีอยากจะดึงมุมปากแต่เขาเพียงหลุบตาตอบหนิงเฟยเหนียงเหนียงกำลังเสวยไก่ย่างพะยะค่ะ ในวินาทีนั้นจิงหมิงฮ่องเต้ได้แต่งงเป็นไก่ตาแตกและหันไปมองฮองเฮาอย่าอดไม่ได้ สีหน้าของฮองเฮายังคงเฉยเมย ฝ่าบาทจะตกใจอะไรหนิงเฟยก็แค่กินไก่ย่าง เมื่อต้องอาศัยอยู่ในวังหลวงเป็นเวลานานสตรีที่ใช้ชีวิตเปลี่ยวเหงาก็มักจะเริ่มมีพฤติกรรมแปลกประหลาดเป็นธรรมดา แค่หนิงเฟยกินไก่ย่างมิควรค่าที่จะต้องถกถามให้มากความ ท่าทีสงบนิ่งของฮองเฮาทำให้จิงหมิงฮ่องเต้ฉงนหนักแสดงว่าที่ผ่านมาเขาเข้าใจวังหลังผิดมาโดยตลอดอย่างนั้นหรือ แล้วเสียนเฟยล่ะจิงหมิงฮ่องเต้คุมอารมณ์ให้มั่นกัดฟันถาม ไฟในตำหนักเสียนเฟยเหนียงเหนียงดับไปแล้วพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้ระบายลมหายใจยาวพรูออกมา ดูแล้วก็ปกติดีนี่ ความเงียบขั้นกลางเพียงชั่วอึดใจจิงหมิงฮ่องเต้ก็ออกคำสั่งเช่นนั้นก็เริ่มที่ตำหนักเสียนเฟยก่อนก็แล้วกัน มิใช่ว่าเริ่มที่ตำหนักหนิงเฟยไม่ได้เพียงแต่แค่คิดว่าหนิงเฟยกำลังกินไก่ย่างแล้วจู่ๆสิบสี่ก็โผล่ไปกลัวว่าอาจทำให้ผลลัพธ์คลาดเคลื่อนหนิงเฟยเป็นพวกแม่เสือสาวแข็งแกร่งหากนางตกใจใช้ไก่ย่างทุบตีสิบสี่จะทำอย่างไร สิบสี่น่าสงสารมากพอแล้ว อย่าให้นางต้องพบเจอเรื่องแย่เช่นนั้นเลย หากเปรียบเทียบดูแล้วเสียนเฟยที่กำลังนอนหลับเนี่ยแหละเหมาะที่สุดณตำหนักอวิเฉวียนไฟถูกดับเกือบจนหมดแต่ทว่าดวงตาของเสียนเฟยยังเบิกโพลง เมื่อนางหลับตาภาพใบหน้าขาวซีดขององค์หญิงสิบสี่ก็ผุดขึ้นในหัวหนำซ้ำยังมีภาพที่เด็กสาวลืมตาขึ้นมาแล้วนางจะข่มตาหลับได้อย่างไร นางพลิกตัวไปมาครั้งแล้วครั้งเล่าประหนึ่งแผ่นแป้งบนเตายามที่มองผ่านผ้าม่านโปร่งคลุมเตียงตาของนางเห็นเพียงเงาข้าวของเครื่องใช้เลือนรางนั่นยิ่งทำให้เสียนเฟยรู้สึกพรั่นกลัวแผ่นหลังของนางเย็นวาบ ภาพเหตุการณ์เมื่อตอนกลางวันทิ้งเงามืดครอบงำหัวใจของนางไว้ ก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูลอดเข้ามาในโสตประสาทของเสียนเฟย เสียนเฟยลุกพรวดขึ้นนั่งใครน่านางในที่นอนเฝ้าอยู่ที่ปลายเท้าของนางปีนขึ้นมาพลางถามด้วยอาการงัวเงียเหนียงเหนียงเหตุใดถึงตื่นบรรทมเล่าเพคะ เจ้าไม่ได้ยินเสียงเคาะประตูหรือ เสียงเคาะประตูบ่าวไม่ได้ยินอะไรเลยนะเพคะ นางในมองไปที่ประตูด้วยแววตางุนงงก่อนจะเห็นว่าใบหน้าของเสียนเฟยซีดขาวเข้าขั้น นางจึงสวมรองเท้าเดี๋ยวบ่าวไปดูให้เพคะ ไม่ต้อง เสียนเฟยกล่าวเสร็จก็ทิ้งตัวลงนอน นางต้องหูฝาดไปแน่ๆหากเรื่องที่นางได้ยินเสียงนี้ไปถึงพระกรรณของฝ่าบาทคนคงคิดว่านางมีความผิดติดตัว ก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูดังขึ้นเป็นครั้งที่สอง เสียนเฟยที่กำลังนอนอยู่บนเตียงกล้ามเนื้อเกร็งตึงไปทุกส่วนเหงื่อการไหลซึมจนอาภรณ์ชุ่มชื้น หนนี้นางในปีนขึ้นมาพร้อมใบหน้าตื่นตระหนกเหนียงเหนียงบ่าวได้ยินแล้วเพคะ เดี๋ยวสิในเมื่อด้านนอกมีคนในตำหนักเฝ้าอยู่หากมีคนเคาะประตูจริงเหตุไฉนข้างนอกถึงได้เงียบเชียบเพียงนี้ และหากคนที่เคาะคือคนในตำหนักก็ต้องมีเสียงรายงานแล้วสิ การรบกวนการพักผ่อนของเหนียงเหนียงจะต้องได้รับโทษ ก๊อกก๊อกเสียงเคาะประตูคราวนี้แรงกว่าเก่าดูท่าคนเคาะคงมีเรื่องเร่งด่วน เหนียงเหนียงให้บ่าวไปดูไหมเพคะ เสียนเฟยพยักหน้าทั้งที่ริมฝีปากสั่นระริก หากปล่อยให้เสียงเคาะดังเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆนางต้องประสาทเสียเป็นแน่สู้ให้นางในไปเปิดประตูจะได้รู้ดำรู้แดงกันไป นางในม้วนผ้าม่านเตียงขึ้นติดตะเกียงและเดินออกไปปากพร่ำพูดปลอบโยนผู้เป็นนาย บางทีอาจมีแมวป่าในวังแอบวิ่งเข้ามาก็ได้นะเพคะ แท้จริงที่นางกล่าวเช่นนั้นเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้ตัวเอง เรื่องที่เกิดขึ้นกับองค์หญิงสิบสี่กระจายไปทั่ววังหลวงแล้ว อีกทั้งเหนียงเหนียงของพวกนางก็มีส่วนเกี่ยวในเรื่องนี้เสียด้วย นางในเดินมาถึงประตูสุดลมหายเจ้าปอดก่อนจะดึงบานประตูให้เปิดออกปากของนางยังไม่ทันส่งเสียงกรีดร้องเท้าของนางก็สับหายไปในความมืดปล่อยให้ลมจากโถงด้านนอกโบกโบยพัดเข้ามาม่านโปร่งกระพือตามแรงลม เสียนเฟยนั่งตัวแข็งที่อยู่บนเตียงเพียงลำพังสายตาจดจ้องไปที่ประตู หลายอึดใจ นางเหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝัน นางร้องตะโกนเรียกชื่อนางในสุดเสียง แต่ทว่าไร้เสียงตอบรับในขณะนั้นกลับมีเสียงฝีเท้าแปลกประหลาดดังขึ้นแทนที่ ที่บอกว่าแปลกประหลาดเพราะเสียงนั้นฟังดูคล้ายกับวัตถุหนักที่ลากเลื่อนไปตามพื้น เสียนเฟยเขม้นมองทางประตูร่างของนางขยับไม่ได้ ใบหน้าซีดไร้เลือดพร้อมริมฝีปากม่วงคล้ำปรากฏขึ้นในความมืด ในวินาทีนั้นโลหิตในร่างสันเทาของเสียนเฟยคล้ายถูกแช่แข็งกายของนางไม่อาจขยับเขยื้อนแววตาเท่านั้นที่ยังคงจดจ้องไปที่องค์หญิงสิบสี่ที่เคยนอนตัวแข็งอยู่บนแท่นเมื่อช่วงกลางวันร่างนั้นคืบใกล้เข้ามาหานางทีละเล็กทีละน้อย ไม่ทราบว่าผ่านไปนานเท่าใดเสียงของเสียนเฟยก็กลับมา นางกรีดร้องเสียงหลงอย่าเข้ามา ครั้นองค์หญิงสิบสี่ได้ยินเช่นนั้นฝีเท้าของนางก็หยุดชะงัก ดวงตาทั้งสองข้างลืมขึ้นอีกครั้งและจ้องตรงไปที่เสียนเฟย เด็กสาวเอ่ยด้วยน้ำเสียงไม่พอใจเหนียงเหนียงทำร้ายข้าทำไม เสียนเฟยตื่นตระหนกสุดขีดปากของนางเอ่ยตอบโดยพลันข้าเปล่าเจ้าอย่ามายุ่งกับข้า เปล่างั้นหรือรอยยิ้มเย็นเยียบปรากฏที่มุมปากของใบหน้าขาวซีดเท้าเคลื่อนขยับเข้ามาประชิด ลมกระโชกแรงลอดเข้ามาเปลวไฟบนโต๊ะสั่นไหวสองสามทีก่อนจะดับไปภาพเบื้องหน้าเสียนเฟยมืดมิด ท่ามกลางความมืดกายของนางรับรู้ได้ถึงไอเย็นวาบที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างของอีกฝ่ายปนมากับกลิ่นของคนที่ตายแล้ว หากเจ้าไม่ได้สั่งเติ้งกงกงให้ทำร้ายพี่สิบสามข้าที่ไม่ได้ไปช่วยพี่สิบสามคงไม่ต้องมาตายอย่างไร้ความผิดเช่นนี้เอาชีวิตข้าคืนมา เมื่อตาของเสียนเฟยเริ่มคุ้นชินกับความมืด นางเห็นมือแข็งที่คู่หนึ่งกำลังเอื้อมมาใกล้นาง หลักเหตุและผลซึ่งเป็นเสมือนฟางเส้นสุดท้ายขาดผึ่งนางเกลือกกลิ้งกระวีกระวาดไปที่ประตู อย่าเข้ามาที่เจ้าช่วยองค์หญิงฝูชิงเป็นความสมัครใจของเจ้าเอง เจ้าจะโทษข้าไม่ได้ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบสองธาตุแท้ เสียนเฟยหนีมาจนถึงทางออกแต่แล้วประตูก็ปิดใส่หน้านาง เปิดประตูเปิดประตูให้ข้าที เสียนเฟยอาการคล้ายคนเสียสติเข้าไปทุกทีมือทุบประตูอย่างบ้าคลั่ง ฝ่ามือเย็นเฉียบคู่หนึ่งคว้าหมับเข้าที่คอของนางจากด้านหลัง บอกมา เจ้าทำร้ายพี่สิบสามทำไม ปล่อยข้าปล่อยข้าเสียนเฟยคลุ้มคลั่งใจนางอยากแก่มือนั้นออกแต่แค่คิดว่านี่เป็นมือของคนตายนางก็ไม่กล้าแตะ จึงทำได้เพียงส่งเสียงกรีดร้องบัดนี้นางไม่สนสิ่งใดอีกแล้ว หากเจ้าบอกเหตุผลที่เจ้าทำร้ายพี่สิบสามข้าก็จะปล่อยเจ้าไปมิฉะนั้นข้าคงตายตาไม่หลับเสียงเศร้าหม่นกระซิบข้างหูเสียนเฟย ในชั่วอึดใจนั้นเสียนเฟยเกือบหลุดคำว่าไทเฮาแต่สติเฮือกสุดท้ายฉุดรั้งนางไว้ ร่างขององค์หญิงสิบสี่ที่เฉียดใกล้ร่างของนางแทบทำให้นางพังทลาย นางอยากหลุดพ้นจากความสยดสยองนี้ให้เร็วที่สุดจึงเอ่ยเสียงแหลมออกไปว่าเพราะข้าเกลียดฮองเฮา ในห้องความเงียบโรยตัวชั่วอึดใจก่อนที่ภาพตรงหน้าเสียนเฟยจะดับวูบ เวลาล่วงเลยไปนานเท่าใดไม่อาจทราบเสียนเฟยฟื้นขึ้นมาพบฮ่องเต้และฮองเฮา เสียนเฟยสับสนหนักฝ่าบาท นี่หม่อมฉันอยู่ที่ไหนเพคะ ใบหน้าของจิงหมิงฮ่องเต้เย็นเยียบประหนึ่งแผ่นน้ำแข็งเขาเปล่งเสียงเย็นชาอยู่ที่ไหนไม่สำคัญ ที่สำคัญคือเจ้าจำเรื่องที่เกิดขึ้นได้หรือไม่ หม่อมฉันเสียนเฟยกลอกตาไปมาพยายามเค้นหาความทรงจำใบหน้าขาวซีดมือเย็นเยือกที่วางอยู่ที่คอและเสียงเศร้าหม่นที่กระซิบข้างหู นางมิได้อยู่ที่ตำหนักของตัวเองหรอกหรือนางได้ยินเสียงเคาะประตูกลางดึกองค์หญิงสิบสี่มาหานางและถามหาเหตุผลที่นางทำร้ายองค์หญิงฝูชิงแล้วตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเมื่อครู่เป็นเพียงความฝัน จำไม่ได้งั้นหรือจิงหมิงฮ่องเต้เขม้นมองไปที่เสียนเฟยเมื่อเห็นว่านางยังคงอึกอักไม่โต้ตอบเขาแทบจะจับหญิงอำมหิตนางนี้ไปทุบตีให้ตาย เขาเกลียดการแกล้งทำเป็นความจำเสื่อมที่สุด จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรข้าจะเตือนความจำให้เจ้าเองเพราะเจ้าทำผิดกลางดึกเจ้าถึงได้ละเมอว่าเจ้าจะทำร้ายฝูชิง ทีนี้จำได้หรือยังล่ะ เสียนเฟยหน้าซีดรีบลนลานปฏิเสธหม่อมฉันมิได้ทำร้ายองค์หญิงฝูชิงฝ่าบาททรงเข้าพระทัยผิดแล้วเพคะ จิงหมิงฮ่องเต้คร้านจะฟังเสียนเฟยแก้ตัวเขากล่าวเสียงเย็นนางในตำหนักเสียนเฟยอยู่ที่ไหน ไม่นานเกินรอ นางในก็รีบมาคุกเข่าต่อหน้าจิงหมิงฮ่องเต้เสียนเฟยพิศมอง นางคือนางกำนัลที่นอนเฝ้านางเมื่อคืนนี้ นางจำได้ว่าเมื่อคืนตอนที่ได้ยินเสียงเคาะประตู นางให้นางกำนัลเดินไปเปิดดูแต่กลายเป็นว่านางวิ่งหนีหายไปในความมืด จิงหมิงฮ่องเต้ชายตามองนางในเบื้องหน้าด้วยใบหน้าไร้อารมณ์เล่าสิ่งที่เจ้าเห็นให้เสียนเฟยฟัง นางในหมอบอยู่ที่พื้นพร้อมเอ่ยเสียงสั่นเมื่อคืนทำอย่างไรเหนียงเหนียงก็ทรงนอนไม่หลับเพคะพอกลางดึกขณะที่ทรงกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่นจู่ๆพระองค์ก็ทรงละเมอเสียงดังเพคะ เจ้าพูดอะไร นางในเงยหน้ามองเสียนเฟยฉับไวสีหน้าของนางตอนนี้ขาวซีดไม่แพ้กันเหนียงเหนียงทรงตะโกนว่าองค์หญิงสิบสี่อย่ามายุ่งกับข้าคนที่เหนียงเหนียงตั้งใจทำร้ายมิใช่องค์หญิงสิบสี่แต่เป็นองค์หญิงฝูชิงเพคะ นางบ่าวชั่วเจ้าโกหกเสียนเฟยแผดเสียงกายเย็นเยียบสั่นสถาน นางจำได้ว่านางพูดอะไรออกไปเหตุการณ์เมื่อคืนไม่ใช่ความฝันแต่องค์หญิงสิบสี่มาคิดบัญชีกับนางจริงๆจิงหมิงฮ่องเต้ปราดสายตาเย็นเยือกไปทางเสียนเฟยพลางเอ่ยดุดันเล่าต่อ เหนียงเหนียงยังตรัสอีกว่าที่พระองค์ทำร้ายองค์หญิงฝูชิงเป็นเพราะพระองค์ทรงชังฮองเฮาเพคะศีรษะและร่างของนางในค้อมต่ำลงเรื่อยๆไม่กล้าเงยหน้าขึ้นสบตา สีหน้าของเสียนเฟยเปลี่ยนโดยสิ้นเชิงฝ่าบาทพระองค์อย่าไปเชื่อคำโป้ปดของบ่าวรับใช้ชั่วช้าคนนี้เลยนะเพ จิงหมิงฮ่องเต้ตัดบทเย็นชาพอกันที เจ้าคิดว่าข้าโง่งั้นหรือ ตอนนี้ข้าต้องการฟังแค่เหตุผลที่เจ้าเกลียดฮองเฮา ฝ่าบาทหม่อมฉันมิได้เสียนเฟยแข็งขืนสุดฤทธิ์ จิงหมิงฮ่องเต้จ้องตรงไปที่นางแววตาขับประกายเยียบเย็นอย่างถึงที่สุดหรือว่าเจ้าอยากให้ข้าเรียกเจ้าสี่เข้ามาถาม สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือการยืนยันว่าระหว่างเสียนเฟยและหนิงเฟยใครคือคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะมีหลักฐานหรือไม่หรือต่อให้หาพบตัวแล้วคนผู้นั้นจะยอมรับหรือไม่เรื่องเหล่านั้นแทบจะไม่สำคัญ ความพยายามเอาตัวรอดของเสียนเฟยรังแต่จะทำให้ความโกรธของเขาปะทุหนักขึ้นเรื่อยๆ การยัดเยียดเรื่องที่สิบสี่มาเคาะประตูว่าเป็นเพียงความฝันของเสียนเฟยเพื่อจะปิดบังข่าวหรือเรื่องผีไร้สาระยามเผยความจริงกับภายนอกจะฟังดูสมเหตุสมผล อีกอย่างการที่บอกว่าเป็นความฝันก็ดีกว่าการที่บอกว่ามีผีมาเคาะประตู เขาเป็นถึงมังกรผู้เป็นโอรสวรรค์หากมีเรื่องผีสางลือไปทั่วทั้งที่มีพลังของมังกรคอยคุ้มครองวังหลวง แล้วเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน วาจาเลือดเย็นของจิงหมิงฮ่องจี้ตรงเข้าที่จุดอ่อนของเสียนเฟยนางหยุดแก้ตัว สีหน้าของเสียนเฟยซีดคล้ำในทันทีก่อนที่ร่างสั่นเทิ้มจะทรุดลงพื้น แต่จิงหมิงฮ่องเต้ไม่รู้สึกสงสารอีกแล้วเขาเอ่ยเสียงเย็นพูดมาข้าไม่มีเวลามาฟังเจ้าพูดเยินเยอ เสียนเฟยหมอบลงแม้นี่เป็นกลางดึกในฤดูร้อนแต่ทว่าไอเย็นเยือกจากแผ่นหินอ่อนกลับแทงทะลุเข้าไปถึงไขกระดูกของนาง น้ำหยดใสไหลซึมจากหางตาจนถึงมุมปากรสคาวและหวานปนเปอยู่ในปาก เสียนเฟยขบปลายลิ้นก่อนจะสำลักถ้อยคำออกมาวิญญาณชั่วร้ายเข้าครอบงำจิตใจของหม่อมฉันชั่วขณะเพคะหม่อมฉันเกลียดที่ฮองเฮาขโมยเจ้าเจ็ดไป ฮองเฮาที่เงียบมาโดยตลอดหัวเราะเยาะเจ้าเกลียดที่ข้าขโมยจิ่นเอ๋ออย่างนั้นหรือ คำว่าจิ่นเอ๋อทำให้เสียนเฟยผงะไปชั่วครู่ก่อนจะสำนึกได้ว่าหมายถึงอวิจิน หลังจากที่นางได้สติ นางรู้สึกว่าโลหิตร้อนพุ่งขึ้นมาจุกอยู่ที่คอของนางฮองเฮาช่างไร้ยางอายเสียจริงเรียกเจ้าเจ็ดว่าจินเอ๋อต่อหน้านางคงตั้งใจจะอวดนางงั้นสิฮองเฮาดึงมุมปากนางสบตากับเสียนเฟยอย่างไม่กริ่งเกรง นางจะเหยียบคนล้มให้จมดินคนที่มาทำร้ายบุตรสาวของนาง คิดหรือว่านางจะเมตตานางมิได้เพียงจะเหยียบคนล้มให้จมดินเท่านั้น นางจะหาตัวการที่เป็นนายของคนผู้นั้นออกมาให้ได้ ฮองเฮาไม่เชื่อว่าเสียนเฟยจะทำร้ายองค์หญิงฟูชิงเพียงเพราะเหตุผลนี้หากเสียนเฟยสนใจเยี่ยนอ๋องจริง นางคงไม่ละเลยเยี่ยนอ๋องมาจนถึงบัดนี้ นางเองก็เป็นแม่คน นางกังวลใจแม้กระทั่งบุตรสาวจะนอนถีบผ้าห่มหรือไม่แต่เสียนเฟยกลับมิได้มีคุณลักษณะของมารดาที่หวงแหนบุตรเลยแม้แต่น้อย จินเอ๋อคือโอรสที่เจ้าไม่ต้องการฝ่าบาททรงเก็บเขาขึ้นมา และมอบเขาไว้ในความดูแลของข้า ฉะนั้นเหตุผลนี้ข้าฟังอย่างไรก็ฟังไม่ขึ้น จิงหมิงฮ่องเต้ที่อยู่ข้างๆดึงมุมปาก เขาเก็บขึ้นมางั้นหรือเจ้าเจ็ดก็เป็นลูกเขานี่ แววตาของเสียนเฟยลุกลี้ลุกลนนางตวาดต่อให้ข้าไม่ต้องการหรือต่อให้ข้าโยนทิ้งข้าก็จะไม่ยกให้ผู้ใดทั้งนั้นเมื่อเจ้าเอาลูกข้าไปข้าก็เลยเอาลูกสาวของเจ้ามาแทน จิงหมิงฮ่องเต้โกรธจัดพอกันที เจ้านี่มันเกินจะเยียวยาแล้วข้าหลวงฮองเฮาเอ่ยห้ามฝ่าบาทหม่อมฉันคิดว่าเสียนเฟยยังมีเรื่องปิดบังอยู่เพคะไม่แน่นางอาจถูกใครยุก็เป็นได้เพคะ เสียนเฟยปวดหัวหนึบ เรื่องทั้งหมดถูกเปิดเผยแล้ว สิ่งที่นางทำได้คือไม่ลากไทเฮาเข้ามาเอี่ยวมิฉะนั้นนางและจังเอ๋อคงถึงคราวอวสานแล้วจริงๆตอนนี้นางทำได้เพียงเดิมพันด้วยเจตจำนงอันแน่วแน่ที่ไทเฮามีต่อฮองเฮา ฝ่าบาทกันยูต่อไทเฮายิ่งกว่าสิ่งใดตราบใดที่ไทเฮาสนับสนุนจังเอ๋อจังเอ๋อก็มีโอกาสได้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งมิใช่เฝ้าทนทุกข์ทรมานไม่กล้าโผล่หน้าออกมาเพราะเป็นที่ชิงชังของฝ่าบาทเช่นนี้ ต่อให้ตอนนี้นางเหมือนจะแพ้แล้ว แต่หากจังเอ๋อได้รับแรงสนับสนุนจากไทเฮาก็ถือว่านางยังไม่พ่ายแพ้สักทีเดียว และสุดท้ายไทเฮาจะรักษาคำพูดหรือไม่นั้น นางก็มีแผนรับมือไว้แล้ว เสียนเฟยเงยหน้าเพ่งดูฮองเฮาแล้วหัวเราะเยาะฮองเฮาตรัสได้น่าขันทีเดียวเพคะถึงแม้สถานะของหม่อมฉันจะมิได้สูงส่งเท่าฮองเฮาเป็นเพียงหนึ่งในสี่นางสนมทั้งหมดแล้วใครเล่าจะมายั่วยุให้หม่อมฉันทำได้ฮองเฮาฝ่าบาทหรือว่าไทเฮา หุบปากจิงหมิงฮ่องเต้เน่าเครียดคาดนี้คำหากเจ้ายังพูดจาไร้สาระอย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ